ขอให้ได้เหอะมันมันไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆก็จะรู้นะว่ามันได้ยากมากๆเลยนะครับผมมันไม่ใช่ว่าจะ drop ง่ายๆเลย คือมัน มันจะยากเกินไปแล้ว <laughs> มันจะยากเกินไปแล้วอ่าโอเคขอให้ได้เหอะขอให้ได้ เอาละครับกลับ อ่าโอเคนะครับผมตอนนี้ผมจะฟาร์มเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะคือมันนานมากๆที่ผมฟาร์มมานะผมผมก็ไม่ได้อ่าบันทึกคลิปมาด้วยนะครับผมผมก็บันทึกตั้งแต่เฉพาะตัวที่ว่าอ่า sixth sense ผมคิดว่ามันจะได้นะครับผม <laughs> แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะตอนนี้ผมอ่าฟาร์มมาน่าจะจะสี่สิบตัวแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็มาเจอนกอีก๋อยอีกหนึ่งตัวนะไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายเราในวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมอ่าก็มาลองดูกันเลยนะครับผมขอให้ได้เหอะมันมันไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆก็จะรู้นะว่ามันได้ยากมากๆเลยนะครับผมมันไม่ใช่ว่าจะ drop ง่ายๆเลย คือมัน มันจะยากเกินไปแล้ว <laughs> มันจะยากเกินไปแล้วอ่าโอเคขอให้ได้เหอะขอให้ได้ จบสิ้นสกุลไทยนะครับผม โอเคนะครับผมคือมัน drop ยากมากๆเลยผมไม่ไหวแล้วอะนะคือมัน มันจะ drop ออกยากมากๆเลยนะแต่ว่าเพื่อนๆก็อยากจะเผื่อเพื่อนๆมีดวงนะครับผมอ่าลองไปฟาร์มดูนะเผื่อว่าจะมีดวงแล้วก็มันจะ drop นะครับผมอ่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มหลายๆคนก็บอกว่าฟาร์มไปแค่สิบสองตัวฟาร์มไปแค่อ่าสี่ตัวก็ออกแล้วนะครับผมแต่ว่า ผมอะ <laughs> ฟาร์มมาจะสามสิบสี่สิบตัวแล้วก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปลองฟาร์มดูเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะอาจจะมีดวงนะครับผมอ่า ก็อ่าวันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนนะคือมันมันเยอะมากเลยนะผมฟาร์มมาหลายตัวแล้วก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอ่ะต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม